เออแล้วฉันได้ยินด้วยนะว่าคนที่เดินมาหาบาเลริน่าเขาชื่อว่าคาปูชิโน่อะ เขาหล่อกว่าฉันตั้งเยอะเลยฉันน่ะดูไม่หล่อไปเลยอะจริงๆแล้วฉันเป็นคนหล่อมากนะ หน่อยจริงด้วยนะที่ฉันคิดเอาไว้เนี่ยไม่มีผิดเลยว่าแต่นะพี่ตุงตุงคะพี่ตุงตุงเนี่ยเอาความหล่อมาจากไหนคะฉันยังมองไม่เห็นเลยอะเฮ้ยฉันเนี่ยยอมไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปจัดการแล้วแหละตอนนี้อะจัดการอย่างนั้นเหรอน้องเอสเปรสโซน่านี่น้องไม่รู้เหรอจ๊ะว่าบาเลริน่าแต่งงานแล้วอะเป็นพี่น้องกันภาษาอะไรนะเนี่ยเอ้ยถึงแม้ว่าฉันน่ะนะจะเป็นพี่สาวของบาเลริน่าก็จริงอะแต่ว่าฉันเนี่ยไม่อยากนับแม่นั่นเป็นน้องสาวหรอกนะเพราะตั้งแต่แม่นั่นเกิดมาเนี่ยก็แย่งทุกอย่างไปจากฉันเลยไม่ว่าจะเป็นความสวยความสามารถในการเต้นบัลเล่ต์ก็ตามมีแต่คนชมแม่นั่นน่ะแย่งความรักไปจากฉันไม่พอนะพอโตขึ้นมาเนี่ยก็แย่งคนที่ฉันรักไปอีกนะโอ้ฟังแล้วเนี่ยน้องเอสเปรสโซน่าคนสวยของพี่ตุงตุงเนี่ยน่าสงสารเหมือนกันนะเออว่าแต่นะน้องเอสเปรสโซน่าเนี่ยก็มารักกับพี่ตุงตุงสิจ๊ะน้องจะไม่ต้องเจ็บปวดหัวใจอีกต่อไปเลยนะจ๊ะวิดวิวให้เป็นแฟนกับแกเนี่ยฉันว่าฉันอยู่คนเดียวดีกว่านะฉันไปก่อนแหละจะไปจัดการบาเลริน่ากับคาปูชิโน่นะอ้าวอ้าวไปไหนแล้วล่ะเนี่ยน้องเอสเปรสโซน่ารอพี่ตุงตุงก่อนจะไปมีเรื่องกันเลยนะจ๊ะดูเหมือนว่าจะเป็นชั้นนี้สินะที่บาเลริน่าน่าจะอยู่นะโอเค บาเลริน่าต่อจากนี้ผมจะดูแลคุณให้ดีกว่าเดิมเลยนะขอบคุณนะคะคาปูชิโน่ที่คอยดูแลฉันตลอดเลยนะดูเหมือนว่าที่มาของเสียงเนี่ยน่าจะมาจากห้องนี้นะไม่ผิดแน่นี่เปิดดูเลยบาเลริน่าสุดที่รักพวกแกสองคนเนี่ยทำให้ฉันเจ็บปวดมามากพอแล้วฉันว่าพวกแกเนี่ยอย่าอยู่เลยนะเออบาเลริน่านั่นเอสเปรสโซน่าหรือเปล่าวะอ้าวนี่พี่สาวฉันนี่นานี่พี่เอสเปรสโซน่าคะฉันท้องแล้วนะเออเอสเปรสโซน่าไปไหนแล้วนะสงสัยต้องอยู่ชั้นนี้แน่นอนเลยแหละดูสิคะพี่หนูก็แต่งงานแล้วด้วยนะแหวนของหนูสวยไหมนี่บาเลริน่าแกคิดว่าฉันเนี่ยจะมาแสดงความยินดีกับแกหรือยังไงเนี่ยฮะฉันจะมาฆ่าแกต่างหากเล่าเอ้ยแย่แล้วสิแล้วเอสเปรสโซน่าเนี่ยถืออาวุธในมือมาด้วยอะพี่เอสเปรสโซน่าคะอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะเรื่องที่แล้วมาขอให้มันแล้วไปได้ไหมอะหนูไม่คิดโกรธอะไรพี่แล้วนะคะพี่อะอย่าทำอะไรหนูกับลูกเลยนะแต่การมีแกอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยทำให้ฉันโกรธเคืองยังไงล่ะฉันเนี่ยทนดูไม่ได้นะที่เห็นคนที่ฉันรักต้องไปอยู่กับแกน่ะนี่เอสเปรสโซน่าจ้าอย่าทำอะไรหนูบาเลริน่าเลยนะเขาไม่ผิดอะไรทั้งนั้นเลยนะพี่ตุงตุงคะช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเฮ้ยอย่ามาขวางทางฉันนะบาเลริน่าหลบไปสิเร็วๆพี่ตุงตุงมาช่วยถ่วงเวลาให้แล้วเนี่ยนี่บาเลริน่ารีบหนีกันเถอะเอสเปรสโซน่าคนสวยจ้าหนูว่ายังสาวยังสวยนะหาผู้ชายได้ดีกว่านี้อีกอะอย่างเช่นพี่ตุงตุงยังไงล่ะจ๊ะปล่อยเขาไปเถอะนะแล้วเราสองคนเนี่ยมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีเปล่าเอ้ยโมโหโมโหบอกให้หลบไปยังไงล่ะ พี่คาปูชิโน่คะฉันว่าตอนนี้พวกเราหนีกันเถอะนะคะไปกันเร็วนะนะนะมาเป็นแฟนกับพี่ตุงตุงดีกว่านะจ๊ะพี่ตุงตุงจะไม่ทำให้หนูเสียใจเลยนะจ๊ะน้องเอสเปรสโซน่าคนสวยเอ้ยพี่ตุงตุงคะมัวแต่พูดมากอยู่ได้นั่นแหละสองคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยฮะ I love you you love me เราอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีความสุขนะจ๊ะ อยากมีความสุขนะก็ไปมีความสุขคนเดียวเลยไปเฮ้ยฉันเนี่ยจะเอาไม้ฟาดหัวแกเดี๋ยวนี้แหละเสียเวลาจริงๆโอ้ยเมิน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 ทำไมฉันถึงได้เมินขนาดนี้เนี่ยเหมือนโดนอะไรฟาดหัวเลย
นี่บาเลริน่าพวกเราต้องรีบไปแล้วนะนี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออคือว่าฉันเหนื่อยนะคาปูชิโน่ฉันท้องด้วยอ่ะวิ่งเร็วๆเนี่ยฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยเป็นห่วงลูกในท้องด้วยน่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเธอพักก่อนดีไหมอ่ะบาเลริน่าฉันเป็นห่วงเธอจัง
<laughs> นึกว่าจะหนีไปได้ไกลซะอีกนะสองคนนี้ที่แท้เนี่ยก็มาหยุดอยู่ตรงนี้เองอย่างนั้นเหรอแบบนี้เนี่ยแกก็หนีฉันไม่พ้นแล้วล่ะนะ <laughs>
นี่ท่านเอสเปรสโซดาอย่าทำอะไรผมกับภรรยาเลยนะ
คาปูชิโน่ฉันน่ะนะแอบหลงรักนายมาตลอดเลยแต่ว่านายอ่ะไม่เคยสนใจฉันแม้แต่นิดเดียวพอเจอบาเลริน่าเข้าหน่อยเนี่ยนายก็หนีไปอยู่กับนางเลยนะ
เรื่องนั้นอ่ะกระผมต้องขออภัยท่านราชินีด้วยนะที่ไปไม่บอกกล่าวเลยอ่ะแต่ว่ากระผมอ่ะตกหลุมรักบาเลริน่าตั้งแต่แรกพบจริงๆน่ะ
อีแหวะจะอ้วกนี่ฉันฟังอะไรอยู่เนี่ยฉันไม่อยากฟังอะไรแบบนี้เลยนะคาปูชิโน่หลบไปซะนะฉันให้โอกาสนายครั้งหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าฉันเนี่ยเคยแอบหลงรักนายมาก่อนเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่านายยังไม่หลบไปแล้วก็ได้ตายทั้งคู่แน่คาปูชิโน่แล้วแบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีเออนี่มันอะไรอะคาปูชิโน่นี่นายคิดจะทำร้ายฉันอย่างนั้นเหรอก
ระผมเองอ่ะไม่อยากทำร้ายท่านหรอกนะท่านราชินีแต่ว่านะกระผมอ่ะจะไม่ยอมให้ท่านมาทำร้ายภรรยากับลูกของผมเด็ดขาด
นี่นายคิดดีแล้วใช่ไหมคาปูชิโน่ที่คิดจะต่อกรกับฉันน่ะรู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยมีพลังอำนาจมากขนาดไหนน่ะด้วยไม้คทานี้ฉันขอเสกให้พวกแกกลายเป็นผุยผงเฮ้ยไม่ทนแล้วนะขอรับท่านราชินีย่าเดี๋ยวก่อนคาปูชิโน่ เดี๋ยวก่อนไม้คทาของฉันมันแตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้วน่ะ
ท่านราชินีผมอ่ะไม่มีทางปล่อยท่านไปหรอกนะแม้ว่าคทาของท่านเนี่ยมันจะแตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้วก็ตามน่ะตายซะเถอะท่านราชินี
อ้าวพี่คะเออทำยังไงดีล่ะนี่ฉันต้องมาตายตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
ตายซะเถอะท่านราชินี
เอออย่าทำอะไรเอสเปรสโซ่น่าคนสวยของพี่นะ เออโอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้องอย่าแทงพี่ตุงตุงเลยพี่เอสเปรสโซ่น่าพี่ตุงตุง
นี่คุณลุงหลบไปนะอย่ามาขวางทางผม
โอ้ยหลบไม่ทันแล้วมั้งจ๊ะโดนแทงเข้าเส้นขนาดนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็ บ เฮ้ยหมอนี่นี่มันอะไรกันนะทำไมถึงแทงไม่เข้าเนี่ย
โอ้ก็ลุงเป็นไม้ยังไงล่ะจ๊ะลุงตุงตุงไม่รู้จักเหรอตุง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 ซาฮูราน่ะโอ้ยสะอิดสะเอียนเหลือเกินเลยอ่ะได้โปรดเถอะนะคาปูชิโน่นายอ่ะช่วยปล่อยเอสเปรสโซน่าไปเถอะนะ
แต่ท่านราชินีอ่ะคงไม่ปล่อยบาเลริน่ากับลูกของผมไปแน่ยังไงผมก็ไม่มีทางเลือกหรอกนะ
เออขอร้องล่ะนะถ้าเกิดว่าจะแทงอ่ะแทงฉันแทนเถอะเออฉันไม่อยากให้นายทำร้ายใครไม่อยากให้นายทำร้ายเอสเปรสโซน่าคนสวยของฉันนะ
เอออะไรกันน่ะฉันไม่เคยเห็นพี่ตุงตุงเป็นแบบนี้มาก่อนเลยพี่ตุงตุงคะนี่พี่อะรักฉันถึงขนาดนั้นอย่างนั้นเหรอถึงขนาดยอมตายแทนฉันได้เลยน่ะ <laughs> ฉันน่ะรู้สึกซึ้งใจจังเลยพี่ตุงตุง
หนีไปเอสเปรสโซน่าคนสวยของพี่พี่อะยอมตายแทนหนูเลยนะอยากให้หนูว่ามีชีวิตรอดปลอดภัยนะจ๊ะ
<laughs> หนูรู้สึกผิดมากเลยอะที่ทำกับพี่ตุงตุงเหมือนไม่มีค่านะ <laughs> รู้งี้นะฉันน่ะเป็นแฟนกับพี่นานแล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่มีใครเคยคิดอยากจะปกป้องฉันขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> พี่ตุงตุง
นี่คาปูชิโน่ปล่อยเอสเปรสโซน่าไปเถอะนะเอสเปรสโซน่าเป็นคนที่น่าสงสารอาภัพรักเหมือนกับฉันนั่นแหละต่อจากนี้ฉันจะคอยดูแลเอสเปรสโซน่าเองนะ
คาปูชิโน่วางมีดดาบลงซะเถอะนะฉันไม่อยากให้นายทำร้ายพี่สาวของฉันเลยน่ะถือว่าฉันขอนะ
เออฉันจะไม่ทำร้ายท่านราชินีก็ได้อะแต่ว่าอย่าให้เจอแบบนี้เป็นครั้งที่สองล่ะฉันอะคงปล่อยไว้ไม่ได้แน่
เออพี่ตุงตุงคะขอบคุณนะคะที่พี่ปกป้องฉันน่ะฉันซาบซึ้งใจพี่มากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรนะเอสเปรสโซน่าคนสวยของพี่ยังไงเนี่ยพี่จะคอยปกป้องดูแลหนูเองไม่ให้ใครเนี่ยมาทำร้ายจิตใจหนูได้เลยนะแม้แต่น้ำตาหยดเดียวพี่จะไม่ทำให้หนูร้องไห้เลย
เออพี่ตุงตุงคะฉันรักพี่ <laughs> พี่คือเนื้อคู่ของฉัน ในที่สุดอะนะพี่เอสเปรสโซน่าก็ได้เจอคนที่รักเธอสักทีนึงนะเรื่องราวของพวกเราเนี่ยคงไม่มีการฆ่าฟันอีกแล้วละมั้งวันเวลาผ่านไป ตุงตุงและเอสเปรสโซน่าก็ได้แต่งงานกัน
เอสเปรสโซน่าสุดที่รักจ้าแต่งงานกับพี่ตุงตุงนะจ๊ะ
อืมแต่งค่ะ
เอสเปรสโซน่าสุดที่รักจ้าพี่ขอสัญญานะจ๊ะว่าจะรักและดูแลหนูตลอดไปนะจุบุจุบุ
เออฉันก็เหมือนกันค่ะพี่ตุงตุงจะรักและดูแลพี่ตุงตุงตลอดไปค่ะเย้ชัยโยในที่สุดพี่สาวฉันน่ะก็มีความสุขสักทีนึง
เออแต่จะว่าไปนะมีใครสังเกตเห็นหรือเปล่าอ่ะทำไมลูกของน้องมาลาลิน่าเนี่ยหน้าตาน่ารักเหมือนพี่ตุงตุงเลยนะเนี่ย